ตอนเต้าๆไม่ใช่ตอนเย็นๆแบบว่าแต่เล็กกันนะ
โอ้
อืม กระเจ้านี่คือไว้ก็ไว้ใช้กันมากอ่ะ
แก มัน
ป่านุกป้าไปยุ่ง
คนเมืองตามรอยตามรอยสิ
แหล่แน่นมุ่งโต๊ะ มันก้มจะอุด
โอ้ตอนนี้จ้ามาดีเลย
รู้ มัน
ก็อยู่ไหนกันนะ
เวลาออกอากาศปล่อยตัวบอก
อะไรเด็ดใจนะ
<laughs>
ไอ้นี่นี่ต้องยับไอ้มันแน่นถ้าไม่แน่นมันจะรุดตะกร้าก็ตามมันแน่ก็ตะกร้าก็อันกันนี้
ตามอำเภอป่าพยอม หลายช่อง
มัน
อันนี้กับมันนี่นะช่อง อันนู้นหลายกัดจะไม่เป็น
มัน
อืม
มาก้าวสายติก็หลงเก่ง
มันมาเล่เหรอ
ซึ่งก็
ตอนเต้าๆไม่ใช่ตอนเย็นๆแบบว่าแต่เล็กกันนะ
โอ้ มันกระกลุ่ม
นี่ไล่วันไม้ป่าว่างกันได้สักหน่อยเนี่ย
นี่ก็ ร่องวันได้
2 วัน
ตั้งเดิมต้นว่าต่ำตกมาซ่านโอ๊กโลกอบได้ปลอมัน
แต่นี่ใช้เวลาว่างอะนะ
แต่ว่า มันใจเวลาว่าง
มันเป็นลายอะไรครับ
ไอ้นี่มันเป็นหลายร่อง
อืม ส่วนใหญ่เนี่ยครับแต่ว่าที่ทำเนี่ยทำอะไรบ้างอะ
กันเนี่ยต่ำไอ้เนี่ยต่ำจืยแต่ก็ต่ำจาดซึ่งกา ไอ้จ่านู่นเนี่ยไม่ได้มันมาไม่แบบมันอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ตรงเดียวกับจ่าป้าแต่ว่าตีนมันจะอยู่แบบนี้เนี่ย
อืม นี่การตักการทำมันเนี่ย การทำเชยทำเชยเนี่ย เราได้ความรู้มาจากไหนตอนไหน
ก็ต้นเรกกระปู
อืม
โอ้คนแต่เล็กแกตั้มถึงกาจะเล่ก้องแกนี่ เล่ตอนช่วงที่ว่าหลักแกตั้มอยู่มัน ถึงก็เอามาถึงเจ็ด ที่ว่าแกตั้มตุ่มมันเนี่ย เอามาตั้ม
ตอนเด็กๆกันนะ
ตอนเด็ก
ครับ ไอ้วัสดุเนี่ยครับไอ้ส่วนใหญ่จะหามาแต่ไหน
ก็ว่ายนี่ก็ เวลาน้องมันไปเตียวตามเหมือนกวนมันจะเอาไม้ ตึงกลุ่มก็แต่ว่าเหมือนว่าปบนี้ก็ไปตำในป่ายางตำดิมใจท้วนได้ปะนั้นนะ
อืม นี่แจส่วนอ๋อ
มันนะเดี๋ยวเว้นเลยกันแต่ว่าพอว่ายังมั่งงั้นก็ตำท้วนแล้วก็จะเว้นจะไม่ควันไม่ตำไล่มันจ้ะ
ครับ หลายคนมาในครับในหมู่บ้านทำกันเนี่ยรวมกัน
ก็ หลายคนได้ตำกันอยู่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเป็น
กับผู้สูงอายุด้วยมา <laughs> แต่ว่าพอว่าถ้าโยเปล่าๆก็พอนอนก็เดี๋ยวนอนก็มันจะเจ็บเมื่อยเจ็บหลังเจ็บตัวโตเวลาแล้วมันปะนั้นถึงหนังต่ำ พอหนังเหนื่อยๆก็เอานอนมั่งเลยมั่งปะนั้น
อืม
ตัวมันจะสตุ้น คนหนึ่งคนหนึ่ง
แต่วัน
อันนี้ไว้ใจ
ไอ้ยา
อันนี้ตามใจแกตามใจ
ไอ้กาเลยที่น้อง
อันนี้แกร้องว่าอย่ารัว
อ๋อ
ก่อนเขาไม่จะ
ก็มาดูเอง ก็มีก่อนบวกราคาให้กันเลยแล้วก็มาดูไปจากหนึ่งสอง